ฉัตรแก้วคุ้มเกล้าชาวประชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 วันมหาประชาปิติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระบรมราชสมภพ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระประสูติการขัตติยราชกุมารแห่งสยาม ราชกุมารพระองค์น้อยในวันนั้น ทรงเจริญวัยเติบใหญ่มาเป็นพระมหากษัตริย์ของปวงชนชาวไทย ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรความเป็นอยู่ทุกสุขของราษฎรในภูมิภาคต่างๆ เพื่อเรียนรู้แนวทางการพระราชทานความช่วยเหลือและการพัฒนาทุกด้าน ทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 ขณะทรงเจริญพระชนมายุ 20 พรรษา เป็นพระราชทายาทตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช 2467 ตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศแห่งสยามมกุฎราชกุมาร ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถ และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงแบ่งเบาพระราชภาระนานับประการ โดยไม่ได้ทรงย่อท้อ ความสุขของพระสกนิกร ความมั่นคงของประเทศ อยู่ในพระราชหฤทัยอย่างเต็มเปี่ยมเสมอมา จวบจนเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 ถือเป็นห้วงเวลาสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทย สร้างความปลื้มปิติแก่ปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ จากพระปฐมบรมราชโองการ
เราจะ สืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดิน โดยธรรม เพื่อ ประโยชน์สุขแห่ง อาณา ราษฎร ตลอดไป
ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานพระราชปณิธานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระอัจฉริยภาพด้านการทหาร ทรงสนพระราชหฤทัยในด้านการฝึกทหารตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ อาทิ การฝึกยกพลขึ้นบกของกองทัพเรือ ณ หาดบ้านทอน ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ในการฝึกทักษิณ 12 เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2512 พุทธศักราช 2513 พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาระดับเตรียมทหารที่โรงเรียนคิงส์เขตพารามัตตา นครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย พุทธศักราช 2515 ทรงศึกษาวิทยาลัยการทหารชั้นสูง ที่วิทยาลัยการทหารดันทรูน กรุงแคนเบอร์รา ประเทศออสเตรเลีย นอกจากทรงสำเร็จการศึกษา วิทยาลัยการทหารดันทรูนแล้ว พระองค์ยังทรงสำเร็จการศึกษาสาขาอักษรศาสตร์บัณฑิตด้านการทหาร จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ ทรงฝึกหลักสูตรการทหารและการรบชั้นสูง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และที่ฐานทัพฟอร์ตแบรก หนึ่งในฐานทัพใหญ่ที่สุดของกองทัพสหรัฐอเมริกา พระองค์คือบรมครูด้านการบิน ทรงผ่านหลักสูตรการฝึกบินเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินไอพ่น เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง เครื่องบินพาณิชย์ ทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินสำหรับเครื่องบินขับไล่ของทหาร ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ พระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา กล้าแกร่ง เด็ดเดี่ยว พระปรีชาสามารถ และพระอัจฉริยภาพ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ยอดนักรบ ที่นี่คือแผ่นดินไทยต้องรักษาไว้ให้ได้ พระราชดำรัสแก่นายทหารณฐานปฏิบัติการอรัญญประเทศ พระองค์ทรงกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวในการรักษาความมั่นคงของประเทศตลอดมา ทรงเข้าร่วมปฏิบัติการรบต่อต้านการก่อการร้ายณฐานปฏิบัติการรบทั่วทุกภาค อาทิ ฐานปฏิบัติการบ้านปอน จังหวัดน่าน ฐานปฏิบัติการบ้านหมากแข้งจังหวัดเลย ฐานปฏิบัติการนาจารจังหวัดพิษณุโลก ฐานปฏิบัติการทุ่งสมอ สมรภูมิเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ สมรภูมิเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี พระราชาที่พร้อมเสี่ยงอันตรายเพื่อปกป้องประเทศและประชาชนด้วยชีวิตของพระองค์ แม้เหตุการณ์สงบ แต่น้ำพระราชหฤทัยไม่เคยเหือดหาย พระราชทานความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่น พระราชทานถนนเจ้าฟ้าชาย บ้านหมากแข้ง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ด้านการศึกษา ทรงสนพระทัยวิชาลูกเสือมาแต่ยังทรงพระเยาว์ ด้วยทรงเล็งเห็นว่าวิชาลูกเสือเนตรนารี เป็นการฝึกระเบียบความอดทน วินัย การบำเพ็ญประโยชน์และจิตอาสา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานหลักสูตรลูกเสือจิตอาสา และตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ทรงตั้งพระราชปณิธานอย่างมุ่งมั่นที่จะสร้างโอกาสให้เยาวชนเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติ พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินที่บุคคลคณะบุคคลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศล ทรงจัดตั้งโครงการทุนการศึกษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือมทส.ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณรับโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร6แห่งไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ทรงรับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จำนวน9แห่งมาอยู่ในความดูแลของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ พระราชทานรถรับส่งนักเรียนโรงเรียนแนวชายแดน พระราชทานพระราชทรัพย์ในการฟื้นฟูโรงเรียนที่ประสบอุทกภัยภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน4ด้านประกอบด้วยมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีงานทำมีอาชีพเป็นพลเมืองดี ทรงจัดตั้งโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เพื่อฝึกอบรมบุคลากรให้มีศักยภาพในการเป็นจิตอาสา 904 สามารถปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนที่ทุกข์ยากประสบภัยพิบัติในทุกพื้นที่ และสร้างการรับรู้การเรียนรู้พระราชกรณียกิจแห่งพระมหาบูรพกษัตริยาธิราช เพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทย และทรงจัดตั้งศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 สำหรับการฝึกภาคปฏิบัติเกษตรทฤษฎีใหม่ และการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติ และทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดกิจกรรมพัฒนาเยาวชนจิตอาสา อาทิ ค่ายเลิฟแคมป์ ทรงสอนให้เยาวชนเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติ ให้มีความรู้ มีร่างกายแข็งแรง มีจิตใจรักษาประเทศชาติบ้านเมือง ทรงตรัสกับเยาวชนอย่างเป็นกันเองว่า
พระเจ้าอยู่หัวสมเด็จก็เป็นกำลังใจให้
ทรงพระเมตตาเหลือเกิน พ่อหลวงของแผ่นดิน ทรงรับผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเข้าเรียนหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน ภาค 2 รุ่นที่ 1/63 ทรงโปรดให้สร้างถนนสมเด็จพระราชินีให้ประชาชนตำบลก้าเหลือง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม และทรงรับบุตรหลานที่เจ็บป่วยของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ เหนือสิ่งอื่นใด ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นการส่วนพระองค์ เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ในการนั้นทรงมีพระราชดำรัสให้ผู้ใหญ่ใช้ประสบการณ์อบรมเยาวชนรุ่นใหม่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ประชาชนคือดวงหทัยพระราชา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช 21 แห่งทั่วประเทศ พระราชทานพระราชทรัพย์จัดสร้างอาคารโครงการกาญจนบารมี ศูนย์บำบัดรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งแบบครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทย ปัจจุบันคือโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี พระราชทานรถเคลื่อนที่ในการตรวจมะเร็ง และขบวนรถหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ประสิทธิภาพสูง ด้วยน้ำพระราชหฤทัยทรงห่วงใยและพระราชประสงค์ให้สตรีที่อยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกล ให้ได้เข้าถึงโอกาสในการตรวจรักษาด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย พระราชทานโรงพยาบาล 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์เป็นโรงพยาบาลสงฆ์ต้นแบบเพื่อรักษาอาการอาพาธของพระภิกษุสามเณรและดูแลรักษาผู้ด้อยโอกาสในชนบทภาคตะวันออกเฉียงเหนือและประเทศเพื่อนบ้าน ทรงสร้างอาคารศูนย์โรคหัวใจสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ศูนย์สุขภาพชุมชนหมู่บ้านสันติ2ตำบลแม่หวาดอำเภอทานโตจังหวัดยะลา ที่ใดเดือดร้อนทุกเข็นพระองค์ทรงดับร้อนผ่อนคลายให้ร่มเย็นเสมอ ทรงเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก พระราชทานพระราชทรัพย์กว่า 2,400 ล้านบาท แก่โรงพยาบาลวิทยาลัยแพทย์ สถานพยาบาล 27 แห่ง ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นอกจากถุงยังชีพที่พระราชทานอย่างทั่วถึงแล้ว ยังพระราชทานเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ รถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัล รถต่อพ่วงชีวนิรภัย เพื่อปฏิบัติงานเชิงรุกภาคสนาม และรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยของราษฎรทุกพื้นที่ พระราชทานพระราชทรัพย์จำนวน100 ล้านบาท สมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาโรงพยาบาลศิริราช และพระราชทานพระราชทรัพย์จำนวน 800 ล้านบาทเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์สำหรับอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาโรงพยาบาลศิริราช พระราชทานพระราชทรัพย์จำนวน 345 ล้านบาท ในโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์แก่เรือนจำทัณฑสถานและโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำจำนวน 44 แห่งทั่วประเทศ พระราชทานที่ดินและโฉนดที่ดินแก่หน่วยงานต่างๆเพื่อให้ปฏิบัติงานได้ประสิทธิผลสมบูรณ์ที่สุด และเพื่อจัดสร้างสถานที่อันเป็นประโยชน์สุขให้ประชาชนอาทิ โครงการวิทยุดาราศาสตร์ศูนย์ห้วยฮ่องไคร้จังหวัดเชียงใหม่ โครงการคลินิกเกษตรเกษตรวิทยาตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ สวนสัตว์แห่งใหม่จังหวัดปทุมธานี อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรกรุงเทพมหานคร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการในการแก้ไขปัญหาการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างป่าและคนกับป่าไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ อาทิ โครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออก ประกอบด้วย จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง สระแก้ว และจันทบุรี มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์บ้านสารวะ ชุมชนบ้านไล่โว่ ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยพระราชประสงค์ให้ก่อเกิดหมู่บ้านต้นแบบตามแนวชายแดน ที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ การรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และการอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน พระราชทานอากาศยานเซสนา 182T จำนวน 3 ลำ ให้กองทัพบกปฏิบัติภารกิจด้านการป้องกันประเทศ ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชายแดน ป่า เขา ภูมิประเทศยากลำบาก ทรงบริบูรณ์ด้วยทศพิธราชธรรม พระมนัสมั่นในพระกตัญญูตาธรรม มีพระราชศรัทธาเคารพหนักแน่นในพระรัตนตรัย มีพระราชหฤทัยเปี่ยมล้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาธิคุณอย่างสูงยิ่ง ทรงเป็นพระมหาธรรมิกราชา อัครศาสนูปถัมภก ทรงตั้งมั่นในการส่งเสริมอาณาราษฎรด้านการศาสนา ทรงสนับสนุนกิจการศาสนาของทุกศาสนา อาทิ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาซิกข์ เป็นต้น ทรงสืบสานศิลปวัฒนธรรม ให้อยู่ในหัวใจของประชาชนและนานาอารยประเทศ ทรงใส่พระทัยในศิลปวัฒนธรรมความงดงามอันล้ำค่าของไทย ทรงโปรดการแสดงโขนตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงสืบสานการแสดงโขนมาอย่างต่อเนื่อง เป็นพระราชยานทัศน์ในพระองค์ในการสร้างความสุขแก่อาณาราษฎร ด้วยการเชิดชูคุณค่าความเป็นไทย ทรงเผยแผ่ความสง่างามของประเทศไทยสู่สายตานานาประเทศ ทรงเจริญพระราชมัยตรีอย่างต่อเนื่อง เสด็จพระราชดำเนินเยือนมิตรประเทศ ทรงศึกษาแนวคิดการจัดการทั้งด้านการทหาร การเกษตร ประวัติศาสตร์ อารยธรรม สิ่งแวดล้อม และอื่นๆ เสด็จพระราชดำเนินทรงร่วมงานพระราชพิธีสำคัญ อาทิ เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักร ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ของสมเด็จพระราชาธิบดีชาลส์ที่ 3 ทรงต้อนรับพระราชอาคันตุกะ พระสหายที่ทรงศึกษาร่วมกัน และเอกอัครราชทูต ทูตานุทูตต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ทรงเป็นแบบอย่างด้านการกีฬาอย่างสม่ำเสมอ พระราชทานโครงการอันก่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎร อาทิ โครงการ Bike for Mom Bike for Dad โครงการพัฒนาบึงสีไฟเฉลิมพระเกียรติ สนามจักรยาน สรานจิต มงคลสุข ยามใดราษฎรเดือดร้อนทุกเข็ญ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินถึงเสมอ ทรงเยี่ยมพระราชทานขวัญกำลังใจ ทรงช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ เหตุการณ์ร้ายต่างๆ อาทิ พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างศูนย์พักพิง ตำบลพงประสาท อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บึงบัวบากง อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกูแบศรีรา ตำบลกอลำ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี พระองค์คือขวัญข้าวแห่งแผ่นดิน ภาพเมื่อครั้งยังทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์น้อย กับพระราชบิดา ทรงไถนา ทรงหว่านข้าว ในแปลงนาทดลองสวนจิตรลดา ยังคงงดงามอยู่ในความทรงจำของพระสบกนิกรเสมอมา ทรงประกอบพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญ สืบสานโบราณราชประเพณีอย่างสง่างาม พระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่าง ต้านภัยโควิด -19 โคกหนองนาโมเดล อารยเกษตร พระองค์ทรงเป็นสายน้ำแห่งแผ่นดิน โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการอ่างเก็บน้ำพระราชทาน โครงการพัฒนาพื้นที่อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ยกตัวอย่างเช่น โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง จังหวัดยโสธร และทรงสืบสานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระบรมราชชนก อาทิ โครงการอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดปราจีนบุรี โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วประเทศ โครงการหลวงในพระมหากรุณาธิคุณ ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก โครงการหลวงโครงการแรกที่พระองค์ได้ทรงช่วยเหลือชาวไทยภูเขาปากาเกยอบนพื้นที่สูง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร โครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ เป็นศูนย์รวมการวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง ที่สร้างประโยชน์ทั้งแก่ประชาชนบนพื้นที่สูง ประชาชนในพื้นที่โดยรอบ และประชาชนโดยรวมของประเทศ โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ รัก สามัคคี มีความสุข ประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน วันนี้ได้ประจักษ์แก่หัวใจของคนไทยแล้วว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหาทศมราชา ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้พระราชทานสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ประเทศชาติและอาณาราษฎรตลอดมา พระทัยเกินกล่าวอ้างพรรณนา พระมหาเมตตาปกเกล้า ศูนย์รวมสุขประชาอาณาราช พระมิ่งขวัญผ่านเผ่า ผ่านฟ้าหทัยสยาม ประเทศชาติและประชาชนคือหัวใจพระราชา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน